ตอนเอาไปปะยางมาที่ร้านก็ทำ hub ring ผมหายนะครับ ใช้งานไปประมาณ 2 อาทิตย์ผมก็เลยถอดล้อดู ปรากฏว่า hub ring หายล้อหนึ่งก็ต่อกลับไปที่ร้านเขาก็บอกไม่รู้ไม่รู้นะครับเพราะมันอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ hub ring จำเป็นไหมมีความสำคัญไงทำไมถึงต้องใส่ hub ring นะครับเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเป็นรอยดำๆอยู่เนี่ย นี่ครับคือขอบ hub ring ทีนี้เรามาดูเรื่อง hub ring นะครับจากต้นคลิปนะครับว่าทำไมผมถึงบอกว่าให้ใส่ hub ring นะครับเพราะว่าบ่าล้อตรงนี้นะครับ แต่ละรุ่นเขาจะทำมาไม่เท่ากัน แล้วล้อแต่งนะครับ ย้ำว่าล้อแต่ง วงเนี่ย เขาจะทำมาเป็นขนาดของ Universal ก็คือสำหรับรถที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใส่ได้สมมุติว่าเป็นโตต้านะครับอีรถรุ่นนั้นอ่ะสามารถเอาล้อเนี่ยใส่เข้าไปเลย ตรงดุมตรงนั้นอ่ะมันจะเข้าปล็อกพอดีเขาก็จะทำไซส์เนี่ยมาเลยเป็น standard ส่วนรถรุ่นอื่นๆ ก็เอาไปใส่ได้ แต่ต้องมี hub ring เพื่อให้ขอบเนี่ยมันหนาขึ้น เพื่อที่จะให้มารับกับบ่าล้อตรงนี้นะครับร้านบอกไม่ต้องใส่นะครับคือไม่ใส่มันก็ได้ แต่ว่าคือเวลาเรายึดน็อตอ่ะน็อตมันจะลงตรงบ่าน็อตเนี่ยมันจะใช้หน้าที่ตรงเนี้ยเต็มๆก็คือต้องไขอัดให้แน่นเพราะว่าล้ออ่ะตรงศูนย์กลางตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรรับน้ำหนักเพราะว่าตรงนู้นอ่ะมันเล็กตรงเนี้ยมันใหญ่มันก็จะหลวมอ่ะครับก็คือมันใช้ตัวเนี้ยพวกเนี้ยในการรับน้ำหนักแล้วตรงเนี้ยมันแตกได้เว้ยแล้วน็อตมันก็ต้องจับเพื่อให้เนี่ยมันติดแล้วรับน้ำหนักอีกกี่ตันกับน้ำหนักรถนะครับคุณจะฝากชีวิตไว้กับรูน็อตพวกนี้เหรออ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดู เนี่ยเมื่อเราใส่ล้อแล้วเพื่อนๆเห็นรูตรงนี้ปะ เนี่ยร่องความกว้างเนี่ยร่องห่างเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันมีร่องห่างอยู่เว้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยแสดงให้เห็นว่าล้อไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลางนะครับเมื่อเรามี hub ring รองปุ๊บล้อมันจะขยับเข้าจุดสู่จุดศูนย์กลางนะครับตอนนี้เอาง่ายๆเราฝากชีวิตไว้กับน็อตซึ่งถ้าเป็นแม็กไม่ดีอันนี้แม็ก NK ผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเขานะแต่มันเป็นแม็กคุณภาพบางคนเขาใช้แม็กแท้วงเป็นหมื่นชุดเป็นแสนพวกเนี้ยมันทนทานแข็งแรงแต่ถามว่ามีโอกาสพังไหมมีคือของทุกอย่างในโลกนี้ก็ต้องเข้าใจนะครับว่าไม่ใช่ของแท้แล้วจะอยู่คงทนถ้าไม่งั้นรถเนี่ยของแท้จากศูนย์มันต้องไม่พังถูกป่ะแต่มันพังเว้ยถ้าสมมติเราไม่มีใช่ป่ะล้อมันจะขึ้นลงได้นะเห็นไหม เห็นไหม คือไม่ได้อยู่จุดศูนย์กลางนะครับพอใส่ hub link ปุ๊บมันจะอยู่จุดศูนย์กลางตัวรับน้ำหนักก็จะเป็นตัวบ่าล้อตรงนี้แล้วก็ hub link นะครับซึ่งมีความแข็งแรงอยู่แล้วเพราะมันเป็นอลูมิเนียมตันแล้วจริงๆคือควรจะใส่ให้ครบทั้ง4ล้อนะครับบางร้านเขาบอกว่าคู่หลังไม่จำเป็นแล้วทำไมเราใส่แค่คู่หน้าล้อหน้าที่ใส่เพราะมันสั่นขึ้นพวงมาลัยแก้การสั่นแล้วล้อหลังไม่สั่นเหรอถ้าหน้าสั่นหลังก็ต้องสั่นถูกป่ะแต่เพียงแค่ว่ามันไม่มีพวงมาลัยอยู่หลังไงก็จริงๆก็ควรจะใส่อะเพราะว่า มันไม่มีเหตุผลนี่ที่จะไม่ใส่แล้วแถมชุดหนึ่งก็ไม่กี่กระบาทนะครับอันนี้เป็น hub link นะครับสำหรับใส่ Civic แล้วก็มีรุ่นอื่นๆด้วยนะครับด้านในก็จะเป็น64ด้านนอกเป็น73เพื่อนๆเห็นบาร์ตรงนี้ไหมฮะ มันจะสวมเข้าไปนี่คือเป็นสาเหตุที่ทำไมผมให้เพื่อนๆใส่ hub link เพราะว่าล้อเราอ่ะจะอยู่วงนอกเห็นปะเวลาเราใส่ล้ออย่างเดียวอ่ะไม่มี hub link อ่ะล้อมันจะวิ่งได้อย่างเงี้ย มันจะเยื้องศูนย์นะครับแล้วเราก็จะฝากชีวิตไว้กับน็อตล้อแล้วบ่าน็อตล้อนะครับถ้าล้อกากก็แรงมากก็แตกเข้าไปดูนะครับในข้อมูลใน Shopee วงละ 70-80 บาทก็มีแต่ว่าเช็คกันให้ดีๆนะครับชิ้นส่วนความปลอดภัยชิ้นส่วนหนึ่งนะครับที่สำคัญสำหรับการแต่งล้อรถนะครับเพื่อนๆเห็นบ่าล้อด้านในละใช่ไหม hub link มันก็จะสวมเข้าไปอย่างนี้ นี่นะครับ มันต้องเข้าไปเสมอเลยนะครับ เนี่ยนะครับ มันจะเสมอ หน้าแปลนตรงนี้นะครับหน้าแฟรงค์นะครับ ก็คือหน้าแปลนนั่นแหละที่คนไทยเรียกหน้าแปลน มันต้องสวมลง taper ตรงนี้พอดีนะครับเนี่ย ฝากร้าน KP การยางไว้ด้วยนะครับ กับผมกั๊ก KP นะครับ สวัสดีครับ